บังโมทิ้งบอมลั่นยังไม่เห็นหงส์ยื่นสัญญา งานหยาบแล้วครับพี่น้องชาวหงส์แดงฮะโมซาล่าห์ที่ไม่เคยให้สัมภาษณ์นักข่าวเลยในโซน mixed zone เนี่ย mixed zone เนี่ยคืออะไร mixed zone เนี่ยคือโซนที่นักข่าวกับโซนที่นักฟุตบอลเนี่ยจะมาอยู่ร่วมกันมาให้สัมภาษณ์กันนะครับในช่วงหลังเกม ซึ่งมีรายงานออกมาว่าโมซาล่าห์เนี่ยไม่เคยให้สัมภาษณ์ ไม่เคยให้นักข่าวถามคำถามใน mixed zone เลยตั้งแต่อยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมา แต่วันนี้โมซาล่าห์อยู่ที่ mixed zone แล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องสัญญาของตัวเองครับ เขาบอกว่าคุณรู้ดีครับว่าผมนั้นอยู่สโมสรนี้มานานแค่ไหน ไม่มีสโมสรไหนเหมือนที่นี่ และทุกคนรู้ดีว่าผมต้องการจะอยู่ที่นี่ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม ตอนนี้กำลังจะเดือนธันวาคมแล้ว และผมยังไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลย ผมรักแฟนบอลและแฟนบอลก็รักผม มันน่าผิดหวังที่ยังไม่มีข้อเสนอยังไม่มีสัญญาเข้ามา แต่เราต้องรอดูกันต่อไป ผมยังไม่คิดจะเลิกเล่นเร็วๆนี้ ผมกำลังโฟกัสกับฟุตบอล และกำลังมุ่งมั่น ที่จะพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ ผมเป็นมืออาชีพมาก ผมทุ่มเทมาก ผมสนุกกับการเล่นฟุตบอล ผมจะเล่นในระดับสูงสุดให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมทุ่มเททุกอย่างเพื่อตัวเองและสโมสร แล้วเรามาดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือคำทิ้งบอมของโมซาล่าห์ที่ออกมาแสดงจุดยืนหลายต่อหลายครั้งนะครับ ย้อนกลับไปโซเชียลมีเดียหลาย ๆ ครั้งโมก็แทบไม่โพสต์ แต่ก็มีโพสต์ทำเหมือนจะบอกลาบ้างนะครับ มากระตุ้นให้สโมสรเสนอสัญญาให้บ้าง ล่าสุดครับก็ทำสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็คือมา mixed zone ฮะ มาโซนที่ต้องอยู่กับนักข่าว แล้วก็มาพูดคุยกันเรื่องสัญญาแบบนี้ ส่วนตัวผมมองว่าสโมสรไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ พวกเขาคงกำลังที่จะวางแผน ผมไม่เชื่อว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลที่ผ่านการคิดอย่างรอบคอบจะตัดสินใจอะไรแต่ละครั้ง จะไม่คิดเรื่องสัญญาของโมซาล่าห์มันไม่มีทางอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าตัวเลขต่างๆนะครับ เรื่องของค่าเหนื่อย เรื่องของโบนัส เรื่องของสัญญา จะกี่ปีจะกี่บาท แล้วถ้าโมซาล่าห์อยู่ต่อไป แล้วใครจะมาแทนโมซาล่าห์เป็นคนต่อไป ผมว่าสโมสรเองน่าจะคิดเยอะครับ บวกกับมันก็เป็นช่วงท้ายๆของนักเตะหลายๆคนด้วย ฟานไดค์เองก็น่าจะสัญญาสุดท้าย ซาร่าสัญญาสุดท้าย โรเบอร์สันก็ฟอร์มเริ่มตกแล้วเหมือนกัน สโมสรก็น่าจะมีอะไรให้คิดเยอะ ให้ตัดสินใจเยอะ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานครับ น่าจะได้ข้อสรุป และเชื่อว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องต่อสัญญาอย่างแน่นอนครับ